5 วิธีเร่งคลอดง่ายๆด้วยตัวเอง แม่แม่ท้องที่อายุครรภ์ใกล้ครบกำหนดคลอด หรือเลยกำหนดแล้วอยากคลอดเต็มทีแม่มีวิธีเร่งคลอดธรรมชาติง่ายๆทำด้วยตัวเองมาฝากค่ะ การเดินบ่อยๆ การเดินถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างดีของแม่ท้องเลยนะคะ นอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว คุณแม่และเบบียังได้รับออกซิเจนมากด้วยค่ะ จะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซิน เพื่อกระตุ้นให้มดลูกบีบตัว และอย่าลืมกำหนดลมหายใจเข้าออก เพื่อไม่ให้เร็วเกินไปด้วยนะคะ แม่แม่ท้องอาจหาซื้อลูกบอลขนาดใหญ่มาไว้สำหรับนั่งโยกตัวไปมา คล้ายกับการเล่นโยคะ จะเป็นการทำให้ทารกเคลื่อนตัวสู่ช่วงล่างพร้อมคลอดได้มากยิ่งขึ้น แต่ต้องระวังนะคะ ควรมีญาติหรือควรมีสามีอยู่ด้วยค่ะ การนั่งท่าผีเสื้อ เป็นท่าที่ช่วยให้ปากมดลูกเปิดในช่วงใกล้คลอด เอาฝ่าเท้าประกบกันแบบนี้ค่ะ เอามือวางไว้ที่หัวเข่าค่ะ หายใจเข้าตัวคุณแม่ต้องยืดขึ้นนะคะ หายใจออกพร้อมกับโน้มตัวมาข้างหน้าค่ะ การโน้มตัวมาข้างหน้าคุณแม่ต้องระวังไม่ก้มให้มากเกินไปนะคะ ก้มเท่าที่ไหวค่ะ เขาว่ากันว่าท่านี้ยังช่วยบรรเทาการเจ็บท้องคลอดได้อีกนะคะ การมีเพศสัมพันธ์ การจูจีกับสามี เป็นการกระตุ้นให้ปากมดลูกเปิดและบีบตัว เพราะร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซิน นอกจากนี้ภายในน้ำอสุจิยังมีสารโปรสตาแกลนดิน ช่วยให้มดลูกบีบตัวได้เช่นกันค่ะ ควรใช้ท่าที่นุ่มนวล ไม่รุนแรง และระมัดระวังการติดเชื้อด้วยนะคะ การกระตุ้นหัวนม การนวดคลึงหัวนมทั้งสองข้างด้วยนิ้วมือ เป็นเวลา 15 นาทีสลับข้างติดต่อกันสัก 1 ชั่วโมง เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซิน ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นให้มดลูกบีบตัวได้เช่นกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แต่ละวิธีไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้ขอให้คลอดปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูกเลยค่ะ เย้